แล้วเหรอ แมน อ๋อ
ได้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 
ไปเร็วแล้วคนอีกคนเดียวเหรอ
ฟังแล้วฟังด้วย
โอ้นี่ไปตัดแล้ว
ตัดก่อน
วันนี้ตัดก่อน
ใครถือแทนปู่
แล้วไหนกันไกลอ่ะ
เดี๋ยวถือให้
ไหนกันไกลไปไหนแล้ว
สาม ให้ปู่ขีบแป๊บนึง พาพี่เลี้ยงท่าน อาปู่อ่ะ แนนถือแทนปู่อ่ะ
ไม่ตัดไป
เอาลุงไปตัดก่อน
ไปแล้ว เมื่อกี้ท่านเดินไปแล้วองค์นั้น
ใช่
พระพี่เลี้ยงอ่ะ
นี่พายืมงบ
เดี๋ยวจะได้ต่อ แป้งก็ต้องใช้ไหม ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ใช่ป่ะ
นะ
ไม่ใช่แป้งธรรมดา มีแต่แป้งธรรมดา
ไม่แป้งก็ได้
แป้งธรรมดาเอาไหมจะได้ไปเอามา
แป้ง เอาแป้งก็ได้ค่ะ
ไม่ไปขันนี่เตรียมมา องค์นี้แหละพระพี่เลี้ยงองค์ไหน
ไปนั่งเลยนั่ง
เราก็ต้องขึ้น
นั่นแหละเหมือนเรามาเร็วเดี๋ยวบ้าน มั่งเนี่ยลูก
ไปไหน ไปเรื่อยนะเดี๋ยวเพื่อนจะเก็บ
อ๋อ
ใจอยู่ที่ผมนี่แหละ
ตัดผมแล้วโคนแล้ว
ได้เลย
ลงเจรม
ได้
ทำบังแดดนี้เลยร้อนนั้น ทำ ยืนบังแดดนี้
แซม ย้ายไปที่ร่มได้ยัง
แต่ว่าเราไม่ได้เอานั่นมา กล้องถ่ายรูป
ไม่ได้เอามา
แม่ไปไหนอ่ะย่าไปไหน
ย่ายืนโน่นย่า
เอาละ
ว่าแล้วเชียว
สีขาวอันนี้
หาที่นั่งอ่ะ
เดี๋ยว
นี่พระอาจารย์อยู่นี่ แล้วไหนของ เดินตามพระอาจารย์ไว้ดี
ลูกผมเยอะ คนหนา
ของลูกไว้หลังเพื่อน ใครตัดได้รั่วแล้ว ใครตัดได้รั่วแล้ว
เธอนั่งนิ่งอยู่ไม่เห็นบ่นเจ็บเลย
พอสุดแล้วให้นั่นคุณพี่รัน10 รอบเลยนะ
อย่าไปพูดนะอย่าไปพูด
จังวางเลยจังวางเลย
นั่นเลย
ไปเดินไหม นี่ไปทางไหน ไปมาทางไหน
ยานะโบเป็น ตะโบยาตะโบยาตะโบ
เรื่องของมันถึงเวมาเถอะ มาเถอะน้อง ถูกเรื่อง
มาแต่ไหน
คนเยอะค่ะ
ไม่ปกก่อนเลย คนตะโบไป ตะโบอยู่ไหนเนี่ย